นี่ไม่ใช่ลูกอั่งเปา ไม่เอาไม่ใช่ของอั่งเปา นี่ลูกพี่โป้นะเนี่ย เนี่ยลูกพี่โป้ ไม่ใช่ลูกอั่งเปาอ่ะอืมเปาไม่ให้ยายตูไม่ให้ ลูกน้องเหรอลูกของน้องเหรอ ลูกเปานี้หวัดดีข้าก่อนถ้าลูกอั่งเปาไปพี่โป้มาเอาลูกเร็ว อืม ลูกใครลูกใคร พี่โป้เร็วพี่โป้มาเอาลูกเร็วพี่โป้เร็วพี่โป้มาเอาลูกลูกเร็วเอาพี่โป้เอาไปให้ยายอ๋อยก็ได้อ๋อยเอา อ๋อยเอาไปเลยเอาไปไหนก็เอาไปเลยไม่ใช่ของอั่งเปาอ่ะ อืมใช่ไหม โอ้ยอุ้ยอืม อืม อืมของใครลูก อืมอืมอืมลูกใครเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยลูกอั่งเปาเหรอโอ้ยโอ้ยโอ้ยลูกเจ็บ ไม่ไม่เอาไม่ให้ดีกว่าไม่ให้ ให้ยายอ๋อยดีกว่าอ๋อยเอาไปเลย ทำไมให้ยายอ๋อยไหมให้อ๋อยไหม อืมโอ้ย
<laughs> สวัสดี
ลูกลูกใครอ่ะของพี่โป้เนี่ยลูกพี่โป้ไปส่งพี่โป้เจ้าเนาะ ให้ตัวไปส่งพี่โป้เนาะ พี่โป้มาเอาพี่โป้มาเอาพี่โป้มาเอาเร็วพี่โป้มาเอาน้องเร็วพี่โป้เร็ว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 พี่โป้ให้พี่โป้แล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยให้พี่โป้แล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย
สวัสดีค่ะก่อนสิสวัสดีค่ะ
โอ้
สวัสดีค่ะ โอ
ย โอ้
ยห่ว้งลูก
ย โอ้ยลูกน้องโอ้ยลูกน้องพี่โป้อะ โอ้ยโอ้ยหอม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 ก่อนโอ้ยหอม
โอ้ ย อ่า หอมหอมหอมรักลูก
หอมหอมหอม รักโอ
อื้
ยหอมก่อนหอมก่อนหอมก่อน
มอ้าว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 พอแล
โอ้ย
้ว